ออกแบบปลื้มละครเรื่องแรกฟีดแบ็กเรตติ้งกระฉูดเดินเรื่องมาเกินครึ่งเรื่องสำหรับละครเรื่องคือเธอของผู้จัดคนเก่งแอนทองประสม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งละครที่ได้รับฟีดแบ็กคำชมดีๆ ทั้งเรื่องสนุกของเนื้อเรื่อง ละคร ฝีมือการแสดงของนักแสดงที่เชื่อดเฉือนบทบาท แสดงได้เก่งกันทุกคน และอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่เป็นสีสัน และเป็นตัวต้นเรื่องของละคร ก็คือออกแบบชุติมณฑ์ กับบทของลิตาเพื่อนสนิทของสายทิม ยาย่าอุรัสยา ที่มีส่วนสำคัญทำให้เรื่องเดินไป โดยออกแบบพูดถึงฟีดแบ็กของละครเรื่องนี้ คือเธอหลังออกอากาศไปว่า ฟีดแบ็กดีมากๆเลยค่ะ เรตติ้งก็ดี เจอใครก็เรียกลิตาลิตา ไม่เรียกออกแบบกันแล้ว สำหรับเรื่องคือเธอ ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกของออกแบบเลยค่ะ เพราะที่ผ่านมาจะเล่นแต่ภาพยนตร์และซีรีส์ไม่ยาวมาก เรื่องนี้ยอมรับว่าออกแบบได้ประสบการณ์ในการแสดง ได้พัฒนาแสดงไปอีกแบบหนึ่ง แล้วตอนที่เล่นก็สนุกและประทับใจมาก ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย พี่แอล ผู้กำกับก็เคี่ยวมากเลย กับทุกสิ่งตัวละครลิตา ถือว่าเป็นตัวละครที่มีความหลากหลาย เป็นตัวละครยากมาก หลอกคนนั้นหลอกคนนี้กับความรู้สึกตัวเอง เรื่องนี้ต้องปรับตัวเองเยอะมาก สำหรับละครคือเธอ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวพลิกๆและพลิกไปพลิกมา ติดตามชมกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ รับรองสนุกค่ะ